สวัสดีครับ คลิปนี้เราพามาดูบ่อเลี้ยงกุ้งของเรานะครับ อันนี้เป็นบ่อพะยางนะครับ ประมาณ 80% นะครับ อีก 20% เป็นหินนะครับเนี่ยตรงนั้นเป็นหินนะครับ ตรงนี้เป็นหลุม ดูด ขี้กุ้งนะครับ หลุมอยู่กลางนะครับ อันนี้บ่อของเราจะทำเป็นท้องกระทะนะครับ ข้างบนจะตรงดอนนั่นจะสูงกว่าแบบนี้นะครับ เป็นท้องกระทะเลยนะครับ แล้วก็มีหลุมกลางครับ มีใบตีน้ำ4แขนนะครับ ไว้ตีรวมขี้เลนนะครับ พวกคราบกุ้งขี้กุ้ง แล้วก็จะมี ปั๊มดูดนะครับ เป็นไดโว่นะครับ4 นิ้วนะครับ นี่ตัวนี้ ดูดขึ้นไปนี่ปึ๊บ ไปท่อไปออกตรงนู้นนะครับ ไป อยู่บ่อพักเลนนะครับ ตัวนี้เป็น ท่อระบบน้ำวนของเรานะครับ น้ำจะดูดผ่านท่อนะครับ แล้วก็ไปขึ้นบ่อนู้นนะครับ แล้วก็จะวนเข้าบ่อเลี้ยง มาตรงนี้อีกทีนะครับ เป็นระบบน้ำวนนะครับ น้ำวนเราใช้3 นิ้วนะครับ อันนี้จะเป็นหินนะครับ หินที่ใช้ก็เป็นหินที่ลงถนนทั่วไปนะครับ บ่อนี้เราเลือกใช้เป็นหินเกล็ดนะครับ ประมาณสัก 20% ของพื้นบ่อได้นะครับ แล้วก็ปู พยางรอบครับ พามาดูปั๊มดูดนะครับ ตัวนี้เป็น ปั๊มดูดเลนนะครับ เราก็เอามาแปลงเป็น ปั๊มไม่นี่ได้นะครับ ชนกับมอเตอร์นะครับมอเตอร์เป็นมอเตอร์3แรงครับ ตรงนี้เป็นที่ให้อากาศใต้น้ำนะครับ เป็นหัวลมนะครับ จะดันลมขึ้นมา เพื่อให้มีออกซิเจนในน้ำนะครับ บ่อนี้เราวางไว้50หัวนะครับ เราจะมาเน้นช่วงแนวฟีดนี้ครับ กุ้งจะมา รอกินอาหาร เราก็จะใช้ หัวลมเยอะหน่อย ตรงนี้ก็เราจะวางไว้ประมาณ4แถวนะครับ ระยะห่างก็ประมาณ1 วาครับ2 เมตร นี่ครับ ตรงนี้เราจะเน้นหน่อยนะครับ เพราะว่า น้องกุ้งของเราจะมากินอาหารเยอะ นี่เป็นฟีดของเราครับ เป็นยอนะครับ นี่ก็วิทย์มาได้สัก 3-4 วันแล้วนะครับ ข้างๆเริ่มแตกแล้วครับ เริ่มแตกเลยเราก็จะเอาน้ำมาฉีดหน่อยครับ แล้วก็ไม้ฟาดมาฟาดเก็บๆหน่อย ส่วนพื้นนี่ก็สะอาดครับ เดี๋ยวเราก็จะลงกุ้งกันต่อนะครับ สิ้นเดือนนี้ บรรยากาศบ่อกุ้งของเรานะครับ นี่พยางที่ใช้เป็นพยาง 0.3 ไมครอนนะครับ หรือที่เขาเรียกว่า 0.3 มิลนะครับ หนาหน่อยนะครับ เวลาเหยียบไปแล้ว แน่นนะครับ ไม่ขาดนะครับ อันนี้ใช้มาแล้ว ประมาณ3 ปีได้แล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหมุดครับเราเย็บปิดหมดเลยครับ แล้วก็มี เชือกแดงๆนี่เป็นเชือกคาดนะครับกันระเบิดนะครับ รอบบ่อของเรา อันนี้ตะข่ายปกติมีตะข่ายครึ่งนกนะครับ แต่ว่าพายุเอาไปกินนะครับ เดี๋ยวรุ่นหน้าเราต้องซื้อมา ครึ่งใหม่ ตะข่ายเป็นตะข่ายตา5 เซนนะครับ สีขาว เป็นเอ็นทนนะครับ แต่ว่าลมแรงมากครับรุ่นที่แล้วก็เลยเอาตะข่ายของเราไปกินแล้ว โอเค ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ